นั่งใส่นั่งใส่มือเนี่ยขาบ่ดีแต่ว่าก็อยากมาค่ะพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเบิ่ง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 โอ้ โอ้
ขาวนี่เพียอ้อมมาพี่เถอะ
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทีละสดเขาต้องจิ้มไปน้ำฉันบ่ได้ฉันบ่ได้พี่น้องสวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
เพีย ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
มามามานั่งลงเถอะนะนั่งลง นั่งลงนั่งลงบำนั่งลงเห็นอยู่มอมอเห็นอยู่มอมอ สีเสื้อผ้าเขายังโดดเด่นเมื่อเนี่ยออกบาน ไม่บาน กินง่ายๆนะเด้ออย่าให้หมุนไหลเมื่อยเมื่อยเมื่อย นี่อันนี้ออกรถนี่สุดพอดี เพราะมันเหยียบเข้ามาน้ำบ่เนาะ
โค้งมาทางพอดี
พี่น้อง
มาแล้ว
พันนี่มันจะออกอุ้ยทุยค่ะแต่ว่าบานมากก็เป็นสีขาวนะบำเนาะ เหลือดอกนึงเยอะตัวนี้ ขายอยู่ เราได้มาเก็บในที่ที่ แบบว่าจังไดล่ะ ว้าย
งามอยู่
แม่นว่าล่ะ
เลยไป
เพิ่นโอ้พี่น้องตั้งซับลาบเข้าไปข้างใน คอยเบิ่งเด้อค่ะหมูนั่นแห่งงามโอ้บ่แม่นเปื่อยแต่จะจุ่มวุ่นน่ะเนาะบำเนาะคันจังซี่นี่แปลว่าพันอันนี้ก็นี่บังเอิ้นว่าหยังก็ ฮอดยามฮอดการเพิ่น มาแบบจังว่า คือว่าเพิ่นสิบ่ออกดิ บ่ฮอดยามซื่อๆบางปีมันก็เคลื่อนไปมื้อสองมื้อกับปีเก่าก่อน ตราบใดที่ปวกบ่สิ้นป่าบ่สิ้นปวกก็ยังอยู่เห็ดปวกก็ออกคือเก่าค่ะ
งาม
นี่ก็สุดยอดคือกันตัวนี้ ลามไปฮอดเอื้อยปวกลามไปฮอดเอื้อยซั่น มีเอื้อยพร้อม บ่อ้อมเก่านั่นบ่น้อ อ้อมไปเงานั่นบ่น้อ งาม โอ้เจ็บนี่
น้ำไหลดิ
เจ็บนี่
เธอเราขอฟังนำไปเลยมา เก็บเลย บ่มีเสียงเลย
โอ้ย ก็ตกใจอยู่เลย
ไม่มีเสียงอะไร เก็บไปเลย
มึงหมดด้วยมันออกมาเนี่ย พี่น้อง ย่างเด้อบังเด้อ มึงคอยย่าง มึงหมู่นี่ซอยนี้บัดนี้ มันเป็นเนี่ยหมู่กันเนี่ย ตัวนี้เพิ่นลามมันนี่ เบิ่งเอาเนี่ยบัดนี้หมู่เนี่ย พี่น้อง น้องสาวเพิ่นน่ะ โอ้ย โอ้ย ไม่เก็บให้เด้อนี่เด้อ น้องสาวเพิ่น น้องสาวเพิ่น โอ้ โอ้ ฮากไม้ ไม้ ฮากไม้ ดูขนาด พี่น้องเบิ่งแต่สังเกตจากฮากไม้ ยังไม่ได้เจอจอมดำเด้อ นี่เด้อ
เจอมันก็เอา
เจอหยังก็เอา เจอแบบนี้แหละ แฮงอยากได้ แต่ว่าเฮาก็ภาวนาไงพี่น้อง บ่แม่นเฮาจ่มเด้ เฮาภาวนา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย กรอบก็กรอบไปเนี่ย โอ้ย บางคนจะเคลียร์ไปใส่อีกเบิ่ง พี่น้องพุ้นน่ะ
เฉยๆ นี่งามงามครับ
มันก็มาจากงูนะยังแบบ
ไม่ใช่
พี่น้องมึงปลาก่อน เสือเสียหมุนเข้ามาได้ มาเบิ่งบัดนี้ ให้หมุนเข้ามาเลย
ไปไป
หันหน้าอยู่ หันหน้าอยู่ มาแล้วบัง
ที่ไหน
จุ่มๆ เข้ามาปัดซอยกันเนี่ย
ไปครับ
ซอยมือกล้องอีกกัน โอ้ เฮาสิหมานพี่น้อง บอกแล้วว่าเฮาสิหมาน มาเบิ่งอันนี้ โอ้ย ข้อยอยากไปเก็บข้างหน้าเจ้าก่อนเด้
งามอยู่เนาะ
เอานี่ก่อนซะเนาะบำเนาะ ยาวเด้อ ยาวๆ เด้อ ยาวๆ เด้อ เห็ดมันสมบูรณ์ที่สุด เห็ดมันสมบูรณ์ที่สุด โอ้ พี่น้องมาเบิ่งเพีย เอา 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 โอ้ มือข่อยสั่น มือข่อยสั่น ข่อยสิลอดหมุนไปนี่ล่ะ เธอถ่าฉันอยู่ไหนนี่ นอกก็ได้ สิหมุนไปเอง แต่หมู่นี่ก็ใหญ่เติบอยู่ค่ะ ลามมาแต่พุ้นล่ะพี่น้อง เขามาทัน ก็เลยบอกแนวดำว่าสุดทางเขามาเบิ่ง แนวดำพ้อก่อน นี่หอยเฮาเอาปีที่แล้วบ่ เนาะ
ก็อยู่ข้างต้นไม้นี่แหละ
โอ้ อันนี้เนียนแท้
หม่องเพิ่นฮักเพิ่นกระทานเนาะ
แม่น ว่ามาไปหม่องบ่ถืกหม่องนะ กับแนวดำเว้ากันอยู่เนี่ย โอ้ย พี่น้อง มือสั่นก็เป็นจังซี่หมดกะตาได้ล่ะบัดเนี่ย นี่ๆ ดอกนึงนะ เปิดแฟลชแล้วมันค่อยได้นี่ ส่วนสิไปหาหม่องแจ้งๆ ได้ ต้องออกไป อันหยังก็เว้ากันอยู่นอกพุ้นนี่ ทางในมันอึมครึม พี่น้องเบิ่งลักษณะการหาเห็ดปวก
มีเด้ครับ
บ่อีหลีเติบ แต่ว่าเพิ่นกะหมุนเด้ บ่แม่นเพิ่นบ่หมุน บ่แม่นมีแต่เฮาหมุน เพิ่นกะหมุนคือกัน
มาแล้ว ตอนนี้เรา เคยเบิ่งโพนใหญ่ๆ พุ่นน่ะวะ โพนใหญ่ๆ น่ะ
บ่แล้ว ปีนั้นมาหาเธอก่อนน่ะ
ปีนั้นมันขึ้นโพนอยู่ที่
แม่น ว้าย เบิ่งสวัสดิ์เธอ ต้องใช้สมาธิกับเก็บเห็ดกันเนาะพี่น้อง
ดอกหนึ่งแม่งกิน
บุญ
โอ้ ลูกคนต้นน่ะ
แม่น
เตี้ย
ท่านเพิ่นสิมาเก็บอันหยังก็ โอ้ย อิหยังน่ะบ่แม่นบงเกือบ่
บ่ เห็ดตอง
น่ะ อยู่ข้างมือเธอน่ะ แม่น บ่แม่นงูน้อย
แม่นบงเกือ
ระวังดีๆ เด้อ เฮ้ย เฮ้ย สิเพิ่นหนีแม่บำ ถ้าอย่าเอามือไปเคลียร์ เอามันตอดดิ อย่าว่ามันบ่ตอดดิ แม่นบงเกือ โอ้ ก็เฮ็ดจั่งใดเนี่ยพี่น้อง นี่ล่ะ แนวที่เฮ็ดให้เฮาบ่พักผ่อนบ่เพียงพอน่ะ <laughs> นี่ละ แล้วนี่แม่นยังบ่ได้จักหน้อยน่ะเนาะ พู้นน่ะ เนาะ
ยาวไปเลย พู้น
เอานี่
เมียนเบิดแหละ
เปิดแฟลชแม่จะบ่เห็น อ้าย แต่เฮ็ดหักอีกแล้วนี่ มันติดกันนำใบไม้ อ้าย หลงไปจีบเขาจังซั่นเนี่ย น่ะ ออกมาบ่ได้เลยนะบัง มึงดู พี่น้อง มันแก่นคักปานนั้นพุ้นเด้ ฉันสิได้บางอะดอกนะ เอาเครื่องขี้ดินขึ้นมา เอาขี้ดินพร้อมรถ โอบกันไว้นี่ ทิ่มเอาแบบนี้ล่ะ แล้วเพิ่งงัดเสือกเนาะ
ปาดคือเค้กเหมือนกัน
ปาดคือเค้กก็ แต่ว่าบางเทื่อก็บ่แม่นขาเห็ดที่บางเปาะๆ นะ เห็นปะ บ่แม่นขาเห็ดที่บางเทื่อน่ะ ฮากไม้ หากไม้คักๆ
เริ่มได้พี่ไป
โอ้ย รุ่นได้ละค่อยจะเข้า พี่น้องคนกับว่าเนี่ยถ้าเสื่อมคนนี้ ทำตัวเสียม อย่างนึงฮักเนี่ย แต่ว่าอันนั้นก็จะเอารุ่นใดเข้ามาได้พี่น้อง แนวดินบ้านเขามันไม่เป็นดินทรายแล้วกับป่าบ่กว้าง ส่วนสิหมุนเข้ามาได้เนาะ แต่ว่าก็ <coughs> มีเท่าเสริมก็แข็งอยู่ดอกเอ้า มันนั่นเอายากซื่อๆเด้มันก็ได้หมดอยู่เด้
มันนี่คือดีเนาะมีดนี่แพ้ซึ่ง
มือมันเอามีดอันนั้นก็บ่ได้ว่าจะไปก้นเห็ดเด้เอาไปเห็ดอันนั้นเห็ดปวกจิก มันหากไม่กอดเห็ดอยู่ เนี่ย พันเดียวกันออกห่างก็คือผสมบูรณ์ทอกันแน่นอนบอมเนาะ
มันต้องเป็นเด้
มันต้องเป็น
เห็ดปวกใหญ่นะ
ทุกอัน
มันจะบ่มีใหญ่เบิด
เนี่ย
ใหญ่สุดแล้วก็ลงมา
อันใดใหญ่หมดก็สิประมาณ10 ดอกนี่ครับโอเคอยู่ เนี่ย ขาหักใหม่อีก จะว่าเด้อนี่เด้อ ขนาดเมื่อหอดบ้านนี่คือสาวหมวยว่าอีดีเมื่อเราเฝ้าเก็บตะเดือกแล้วมาไต่เอานะ แล้วก็เฝ้าเมื่อขายว่าสั่นน่ะบ่ได้ราคามันตกมันบานเมดนะบำเนาะ บานเมดจากโลละ500เหลือโลละ300นะ นี่ พี่น้องต้องไม่งาม กูนะ
สวยครับ
พี่น้องเบิ่งผลงานสอนว่าค่ะเขาค่อยไปเบิ่งแจ้งๆอีกเนาะ
สวย
เก้าหัน
ไปพ้อกันทั้งหน้าเด้อ
พ่อกันทั้งหน้าหรือว่าเพื่อนเธอถ่ายอยู่หันมันมีหมองของเขาล่ะ
มีทางนั้นอยู่ปองกันอยู่
มึงดูบอกพี่น้อง
รถซ่วมเออไป
เราได้ร้อยไป ไปเด้อทางไปทางมันเด้อ หลานมาขอที่เมียเด้อ พี่น้องมา มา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 บังบ่ต้องอันนั้นเขาจะเปิดรีหรอเพราะว่ามันมอเหลือเกิน
อย่ารีรออย่ารีรอ
เห็นว่าเพียเธอต้องมาไทยกันเดี๋ยวว่า
เห็นอยู่
ก็จะเห็น
มันบ่ดังมือเธอพอดี
ก็คือยากเลยละ เฮาน่ะไปอยู่แต่ริมนั่นเนาะบำเนาะ โอ้ย ตาย ไปหาเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ พี่น้อง พี่น้อง เพิ่นขา เพิ่นพันจอมดำบำ ก็เลยขาบ่ใหญ่ โอ้ย เลยขาบ่ยาว แต่ว่าขาใหญ่
แม่นเลย
เนาะ นี่ นี่ นี่เด้อ นี่ ดอกนี้เป็นจังได๋ กินแล้วค่อยสิเล็ม
กินแล้วก็
กินไปจักก่อน ให้มันเหลือน้อยที่สุดพี่น้อง เฮ้ย นั่นเปาะละ เห็นบ่ มันก็สิบ่ได้เล็มนะ มันหัก โอ้ย เป็นบุญเป็นวาสนาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ก็ได้ ขอขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ไปหม่องใดเพิ่นก็บ่ทาน ไปหม่องใดเพิ่นก็บ่ทานซั่น ไปหม่องใดก็ ไปหม่องบ่ถืกหม่องเพิ่นก็บ่ทาน มานี่มาฮักมาแพงกันยามใด
หมานตลอด
หมานตลอด เต้าขอบพระคุณหลายๆ เด้อ มาหาอยู่หากิน หาเลี้ยงครอบครัว
เอาหยัง
ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ หยังกระโดกกระเดี้ย หูข่อยนี่ได้ยินหมด บ่แม่นโพน บ่แม่นหยัง ย่างมาต้องสึบลึบโลด มา พี่น้องเบิ่ง ต้องขาส่ำนี้เด้อค่ะ พุ้นน่ะ งามกระดอกกระเดือ เด้อ ไปกันเด้อ บอมเอ้ย มึงซอยข่อยดีๆ โอ้ย ยังไปหมด ซอยเพิ่นกัน ข้อยเคยอยากเก็บจังซี่มาแต่โดนละ บ่ค่อยพ้อปีเทื่อ ปีนี้มาพ้อ บ่ได้เก็บฟ้าวเก็บฟั่งเด้อพี่น้อง เก็บเร็วอยู่ เพราะว่าหยัง
มันมีบทเรียนละ
มีบทเรียนแล้ว
มีบทเรียนแล้ว
บ่แม่นมันมีแค่นี้
มันใหญ่
แต่ว่าถือว่าพี่น้องก็ ถ้าถึงก็ถือว่าเก็บเห็ดงามที่สุดแล้วล่ะเนี่ย ก็อันที่ว่าก้นจึ๊บๆ คือเพิ่นนี่บ่ได้ก้นบ้านเฮาน่ะ
พี่เดียวนี่
เดี๋ยวอันนี้ก่อน
สองสอง
โอ้ย ขอตึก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  มีแต่หอย ได้ยินแต่คนใหญ่ โอ้ย
งามนะ
ตามไม่ก่อนนะ โชคดีแต่ที่หม่องดินเอาง่ายเนาะบำเนาะ โอ้ย โอ้ย สุดเพิ่นเลยเด้อเนี่ยค่ะ เหยียบเห็ดมันนะพี่น้อง ใครว่าเสาอันนี้ก่อน นี่ว่ามันเสาอัน
มดแดงมา
อิหยังก่อนนะ อันนั้นก็เสา
พอกันหมด
โอ้ย จะเพิ่งเข้านี่เด้อ ปลาไม่จอดแล้ว
ไปแล้วล่ะ ไปแล้ว บ่จอดแล้ว ไปแล้ว
มาสิ เก็บอยู่ เยอะ ตึบอยู่พุ่นละพี่น้อง ไหนไหน โอ้ เสื้อข่อย
มันก็หลายเขาหลายเขาบ่เนี่ย
เนียนหมด เนียนหมด คนมาเก็บเห็ดพี่น้อง คนมาเก็บเห็ด ไปถึงเด้อ
จอด จอดไปเลย
งูหน้าเจ้าก็เป็นโชคเจ้า เจ้าก็ค่อยเอา โชคนี่ของข่อยก็ค่อยขอซะ
นี่
โอ้ 10 ขันบำเนาะ ขันละสองบัดนี้ ว้าย มาแล้ว นี่มันต่อมาอยู่นี่ บ่แม่น
นี่ได้ข้างหน้าไป
เห็นอยู่ เห็นอยู่เด้อ อย่าเพิ่งสิ้นสุด ก็อย่าไปเลาะป่าอื่น ป่านี่เพิ่นให้โชคก็จะเอาป่านี่ ข้อยย่านซุบลบขึ้นเต็มอีกอยู่นี่บำแลงเนาะ เพื่อหมดอายุ พุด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 อยู่ โอ้ย
ซุบลบอยู่ข้างๆ มา
ต้องมาแมงอันนี้มากินเนี่ยเนาะ
เจ้าขี้พัน เจ้าออกไปพุ่น
โชคดีพี่น้อง โชคดี ถ้าซั่นตายเลย เป็นเดินไปยังบ่ได้เลาะอยู่เนี่ย นี่ก็บ่แม่น ถึงว่าเพิ่นใหญ่มาก็บ่แม่นดอกน้อยเด้ โอ้ย ก็บ่แม่นดอกใหญ่ ต้องแม่นดอกน้อย
มัน หมู่เดียวครับ หมู่เดียว
หมู่เดียว หมู่เดียว แต่ว่าจะหาอีกอยู่ครับ
พี่น้อง ตาที่สองครับ
นี่ อันนี้คือว่าตรงที่เราเห็นพ่อหมดแล้ว แต่ว่าเฮาสิได้เล็มอีกเด้อค่ะ เป็นสั้นๆ เป็นจังใด บอกบ่ถืกพี่น้อง อาการมันเป็นจังใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องนะคะ